แล้วถือผีเสื้อสมุทรเอาลูกเอาเร็วๆขึ้นแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะแล้วก็
หมวก
อยู่ไหนดี
อ่ะดีๆซิตอนนี้อยู่ที่ไหน อยู่ที่ร้านนะหนู
อยู่ที่
เอาใส่หมวกก่อน
เทสโก้
ใส่ดีๆ
แล้วเราก็ใส่หางนางเงือก อยู่ในร้านกระเป๋า
ใส่หมวกดีๆจะได้เห็นหมวกได้หมวกอะไรคะเนี่ย
ลายพราง
ลายพรางของใคร
อ๋อกับนู่นนี่
ออฟกับนุนีโอเค เนาะ ใบละห้าร้อยห้าสิบนะคะ ช่วยค่าดอง อ่า สนับสนุนน้าออฟกับน้านุนี ให้ได้ค่าดอง โอเค
ใช่
ของเราซื้ออะไรบ้างแล้ว เราซื้อเสื้อยืดไปแปดตัว หมวกหนึ่งตัว
ตัว
กรอบทะเบียนรถยนต์หนึ่งอัน โอเค
สอง
หนึ่งชุด หนึ่งชุด เออกรอบทะเบียนรถหนึ่งชุด เออไม่ใช่หนึ่งอันเนาะ เพราะว่ามันมีข้างหน้าข้างหลัง นะฮะ